อันนี้มาดูหัว โอ้โห โอ้ว้าว
แค่นี้ได้
มันดูไม่หนักเลยนะ แต่มันหนักมากอ่ะ
เร็ว
ก็คือเครื่องอันนี้จะตรวจสอบว่ากระสุนทุกอันจะไซส์ถูกต้องตามที่กำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นพนักงานนะครับผมก็จะมาสุ่มหยิบเข้าไปแล้ววัดดูว่าถูกต้องหรือเปล่า อย่างเช่นอันนี้คุณพี่ต้องการเท่าไหร่ครับ
ใช้356ครับ
.356 อันนี้ถือว่าผ่านใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม.355 ใกล้เคียงมากเลยนะครับ เป๊ะเลยเยี่ยมเลย กระสุนอยู่ในพาเลทนี้เสร็จปั๊บก็จะไปเก็บเข้าคลังแล้วก็พร้อมขาย โอเคอันนี้คือ
ใช่ครับ
9 มม. เดี๋ยวเราจะไปดูลูกซองแล้วก็ 5.56 นะครับ
5.5
โอเค เชิญครับ ก่อนที่เราจะไปห้องลูกซองนะครับ ห้องนี้เราอยู่ห้องที่เป็นกระสุนปืนสั้นอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยเครื่องข้างหลังผมมันจะเป็นเครื่อง inserting เหมือนกัน ก็คือเครื่องที่จะเอาปลอกลูกซองนะครับผม แล้วก็ใส่ primer เข้าไป ซึ่งหลังจากนั้นเราจะใส่บรรจุที่เหลือในห้องต่อไปนะครับ แค่ให้ดู inserting ของปลอกลูกซองก่อนครับ คุณจมอนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ห้องลูกซองแล้วนะครับ ห้องนี้จะค่อนข้างเล็กกว่า แล้วก็เครื่องจะน้อยกว่า ก็จะมี 2 เครื่อง เครื่องหลักคือเครื่องอันนี้คือนี้คือเครื่องอะไรครับ
เครื่องนี้คือเครื่อง modular ผลิตกระสุนปืนลูกซอง
ครับ
นะเฉพาะในกระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 ซึ่งมีขนาด
โอเค ก็คือ
8.6 กับ 4.1 หรือศัพท์ในภาษาปืนก็คือ
ครับ
SC กับ BB
อ่าฮะ โอเคนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือจะบรรจุไปเรื่อยๆนะครับ หมดปรืดนี้ไปหมดเลยลูกสลักทำได้ไหมครับ ไอ้ลูกที่เป็นลูกอันใหญ่อันเดียวเลยอ่ะ
ลูกสลักทำได้ครับ
ทำได้เหมือนกันกับเครื่องนี้
ทำได้เหมือนกันครับ
ลูกที่เป็น 9 นัดที่เป็น Double O Buckshot เลยก็ทำได้หมด
ทำได้เครื่องนี้ครับ
ทำได้เครื่องนี้ Birdshot ก็เครื่องนี้เหมือนกันเครื่องนี้เหมือนกันเลยนะครับ
เครื่องนี้เหมือนกัน
โอเค หลังจากเครื่องนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้กระสุนที่สำเร็จรูปเลย
ครับมันจะป้อนขึ้นไป
อ๋อสองเครื่องนี้เชื่อมกัน
เชื่อมกัน
โอเคนะครับ มันจะป้อนขึ้นไป แล้วก็หลังจากนั้นออกมาตรงนี้
แล้วก็ลงมา QC ดูจานท้ายดูตัวจีบว่ามันบวมหรืออะไรไหม
อ่าฮะ
ถ้าบวมปุ๊บก็เราก็เอาออก
อ่า
นะแล้วก็นอกนั้นก็ลงมาแล้วก็มันจะแพ็คเข้า25นัด
อ่าฮะ
ซึ่งในตัว packing เนี่ย มันสามารถระบุเป็นแพ็ค20แพ็ค15ได้
อ๋อ
นะแต่เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราใช้เป็นแพ็ค25นัดก็เลยตั้งระบบไว้ที่25นัด
ครับ 25 นัดต่อกล่องนะครับผมก็คือตั้งระบบได้ว่าเราจะเอา 15 20 25 แต่อันนี้เราก็ตั้งเป็น 25 ก็ได้มานะครับ อันนี้จะขบวนการค่อนข้างสั้นกว่าแล้วก็อยู่แล้วลูกซองก็น่าจะไม่ขายดีเท่ากับ
ครับ
9 มม
ครับ
หรือว่ากระสุนปืนพก
ก็ลูกซองก็เริ่มที่จะมีตลาดเยอะขึ้น
ครับโอเคนะครับ
เมื่อมีการแข่งขันมีกีฬาขึ้นมา
โอเค เยี่ยมเลยนี่ก็คือลูกซองแพ็คเสร็จแล้วพร้อมเข้าคลังนะครับผม โอเค สุดท้ายเราจะไปดูปืนยาวนะครับผมนั่นก็คือ 5.56 นะครับ โอเค คุณจมรครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ อันนี้คือห้องประกอบรวมกระสุน 5.56 นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ผลิตณเวลานี้นะครับหรือว่าวันนี้ไม่ได้ผลิต
ครับ ครับผมครับ
5.56 นะครับ แต่เราก็เปิดเครื่องให้ผมดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือเครื่องใกล้เคียงกับอันที่เป็น 9 มมไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
จริงๆมันก็คือเครื่องประเภทเดียวกัน
อ่าฮะ
แต่เปลี่ยนแค่ tooling นะครับแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันให้เป็นเดินกระสุนไรเฟิลหรือ
อ่า
5.56
หมายความว่าเครื่องที่อยู่ในห้องกระสุนปืนพกก็คือปรับมาเป็น 5.56 ได้ไหมครับ
มันได้แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของ tooling ครับ
อ่าฮะมันก็จะค่อนข้างเยอะเลยโอเคถ้างั้นอย่าเปลี่ยนเลยดีกว่าก็คือถ้าเกิดจะมีปืนยาวอันนึงปืนสั้นอันนึงไปเลยจะง่ายกว่านะครับ
ซึ่งจะต้องสั่งค่อนข้างเยอะ ต้องแยกดีกว่าครับเพราะว่าเราจะค่อนข้างจะเสียเวลาในการเปลี่ยนเครื่องจักรแล้วก็ด้วยหน่วยราชการกำหนดบอกว่าเครื่องนี้ผลิต
อ่าฮะ เข้าใจแล้วนะครับ
5.56
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่มันจะนำไปผลิตตัวอื่นไม่ได้
เข้าใจแล้วครับโอเคอันนี้เข้าใจเลยนะฮะลองดูนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่ทดสอบ
อุโมงค์ทดสอบ
นะครับเขาเรียกว่าอุโมงค์ทดสอบไม่ใช่ห้องนะแต่เหมือนอุโมงค์เลย
ใช่ อุโมงค์ เป็นอุโมงค์ทดสอบใช่ครับ
โอเคครับได้เลยอ่ะเชิญ คุณจมรครับตรงนี้เราอยู่ที่จุดทดสอบอาวุธใช่ไหมครับผม
ครับครับ
ข้างในจะเป็นอุโมงค์แต่ข้างนอกจะเป็นที่ทดสอบข้างนอก
ครับครับก็คือโดยจริงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอาคารทดสอบนะครับ
ถูกนะครับ ครับโอเค
แต่อย่างที่คุณแดนว่าก็คือจะเป็นการแยกระหว่างทดสอบทางขีปนาวิธีก็คือทดสอบในอุโมงค์
อ่าฮะ
นะครับซึ่งในอุโมงค์นี่เราจะทดสอบหาค่าความเร็วของกระสุนแล้วก็ กลุ่มของกระสุนนะครับ
เพราะว่าไม่อยากมีอย่างอื่นอย่างเช่นฝนอย่างเช่นลมอย่างเช่นอากาศอื่นๆอะไรมาแปรผลของกระสุนเราอยากได้อะไรที่เราสามารถที่จะบังคับสภาพแวดล้อมทุกอย่าง
ครับ ใช่ใช่คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีค่าผันแปรดีกว่า
ใช่ถูกต้องไหมครับ ใช่นั่นแหละครับ
ไม่มีค่าผันแปรทำให้กระสุนมีคุณภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้
ถูกต้องครับอันนี้ผมเข้าใจดีเลยนะครับถ้างั้น
นะครับ ในส่วนข้างนอกเนี่ยเราทำไว้สำหรับการทดสอบก็เรียกฟังก์ชันทดสอบทางฟังก์ชันก็คือทดสอบกับปืนจริง
แล้วก็ในอุโมงค์ไม่ได้ทดสอบกับปืนจริงเหรอครับ
ในอุโมงค์เป็นแท่นทดสอบ
แท่นทดสอบ
เป็นแท่นทดสอบมันจะมีลำกล้องทดสอบแล้วก็กระสุนใส่ลำกล้องทดสอบเป็นแท่นคือแท่นมันจะถูกปักนิ่ง
คืออะไร ไม่ใช่ปืน
ไม่ใช่ปืนเป็นแท่นเอากระสุนใส่อย่างเดียว
ก็คือ พูดง่ายคือเป็นลำกล้อง
เป็นลำกล้องอย่างเดียว
ที่ไม่ได้ติดกับปืน
ไม่ได้ติดกับปืน
แค่ลำกล้องแล้วก็มันก็จะมีอะไรแทงชนวน
มีตัวแทงชนวน
อ๋อแล้วเราสามารถยิงปืนจริงในนั้นได้ไหมหรือไม่ได้
แล้วก็ ยิงได้ครับยิงได้
อ๋อ
แล้วก็ยิงผ่านซึ่งจริงๆเนี่ยในอุโมงค์ทดสอบนี่จะมีตัวเลเซอร์จับความเร็ว
ครับ
นะความเร็วตรงปลายปากกระบอกแล้วก็ถ้าเรายิงปืนเราก็ต้องยิงปืนผ่านแนวนี้
เยี่ยมเลยโอเคอันนี้อยากเห็นอันนี้ผมเข้าใจผมเจอสนามค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับอยากดูเขาเรียกว่าอะไรนะครับไอตัวทดสอบเนี่ย
ครับครับ เราเรียกว่าแท่นทดสอบ
แท่นทดสอบป่ะผมอยากมาดูแท่นทดสอบมากเลย
แท่นทดสอบแล้วก็จะมีตัวหนึ่งซึ่งเรานำเข้ามาใหม่เป็นแท่นทดสอบเหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยเราใช้ปืนแต่เครื่องนี่มันจะเป็นตัวจับปืนแทนที่คนจะจับใช้เป็นเครื่องจับ
อ่า โอเคก็คือเอาปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนยิงปืนออกไปหมดเลยแล้วก็ใช้เครื่องจักรยิงนะครับโอเค
ใช้เครื่องจักรจับ
คุณจมรครับ อันนี้เราอยู่ในอุโมงค์แล้วนะครับอุโมงค์อันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
ครับ 100 เมตรครับ
100 เมตรนะครับ มีอะไรที่ผมต้องรู้เกี่ยวกับอุโมงค์นี้ไหมครับ
ในส่วนของอุโมงค์ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมว่ามันใช้สำหรับการทดสอบทางขีปนาวิธีก็คือความเร็วและกลุ่มกระสุนซึ่งในส่วนของก็เรียกเลนขวาสุดเนี่ยเป็นการเอาไว้ใช้ทดสอบกระสุนปืนขนาด
อ่าฮะ
5.56 และ 7.62 นะครับ
โอเค ไปถึงนู่นเลยนะครับ100 เมตรได้เลย
ซึ่งมันจะมีตัวเซ็นเซอร์จับความเร็วที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
กรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับผมจะเป็นตัวจับความเร็วนะครับโอเค
ใช่ใช่ใช่ครับ ตัวจับความเร็วจนถึงสุดท้ายนะครับส่วนเลนที่2ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะมีเป้าตั้งอยู่ค่าความเร็วจะถูกอ่านที่ปลายลำกล้อง
โอเค ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่ห้อยอยู่นี้ใช่ไหมครับโอเค
ช่อง ครับ แล้วก็มันก็จะไปเข้าที่เป้า
โอเค
คือมันตั้งบนแท่นมันเลยทำให้ดูนิ่งแล้วก็สามารถที่จะเช็คได้ค่อนข้างแน่นอนว่ากลุ่ม
โอเค ได้
กระสุนนี้เป็นยังไง
ขอเข้าไปดูเลยนะครับมาเมื่อกี้คือจุดที่เป็นแนวยิงนะครับผมส่วนนี้ก็คือจุดที่เราจะยิงอย่างที่บอกไปนี่มันเป็นแท่นทดสอบไม่ใช่ปืนหมายความว่าผมก็จะใส่กระสุนประเภทต่างๆนะครับเข้าไปและเราก็สามารถที่จะยิงได้แล้วก็รู้ความเร็วที่จะวัดจากแท่นอันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
เราจะได้ลองดูไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคมาเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้เราทดสอบเสร็จแล้วนะครับข้อมูลมันจะมาที่คอมอันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับหลังจากที่ยิงแต่ละนัดแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันจะประมวลเป็นสถิติเป็นตัวเลข
ครับ
มาให้ดูในหน้าจอนะครับ
ได้ขออนุญาตดูหน่อยนะครับโอเคตกลง ทุกอันจะอยู่ที่โอ้มันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ 1,033 ฟีตต่อวินาทีถูกไหมครับ feet per second ใช่ไหม1,033
ใช่ครับ
1,036 1,038 1,020 คือใกล้กันมากเลยเฉลี่ยแล้วก็คือจาก10นัดที่ยิงไปก็คือ 1,035 นะครับ SD คืออะไรครับอันนี้
SD คือค่าเบี่ยงเบน
อ๋อโอเคโอเค
ก็เหมือนกับว่ามันไม่กระโดดไปกระโดดมานะครับ
เข้าใจครับจากมากสุดก็จะเป็น 1,038 น้อยสุดก็จะเป็น 1,022 นะครับโอเคดีนะครับดีเหมือนข้อมูลก็จะอยู่ในนี้ให้เราทราบหมดเลยนะครับเยี่ยมเลยหัวค่อนข้างหนักนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
9 มม.
135 เกณฑ์
LRN นะครับผมหรือว่าลูกซ้อมนะครับ135 เกรน
ครับครับ
นั่นคือเหตุผลที่มันลงมาเหลือประมาณ 1,000 ฟุตต่อวินาทีแต่สมมุติว่าเราเอาเกรนต่ำๆหน่อยแล้วก็เป็น FMJ อันนี้น่าจะเป็น minor load ใช่ไหมครับใส่ดินปืนไม่เยอะเท่าไหร่
อันนี้เป็นสเปคปกติ
ปกตินะครับ
มันสเปคมาตรฐานก็คือเราเน้นก็คืออย่าไม่ให้มีแรง
อ่าฮะ
recoil มาก
ใช่ครับอ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเพื่อให้นัก กีฬาหรือผู้ใช้เนี่ยได้ใช้แล้วก็มีความเหมาะสม
แล้วสมมติผมถามดูที่ต้องการอย่างเช่นสำหรับพวก FMJ ต่างๆ ที่ grain อาจจะอยู่ที่100ถึง120 grain อะไรประมาณนี้ฟุตต่อวินาทีที่ Thai Arms ต้องการสำหรับ FMJ แบบนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
จริงๆมันก็ อย่างเช่นว่าถ้าทำเป็นตัว Major เนี่ย Major ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,280 ถึง 1,300 นะครับ
1,300โอ้โอเคก็ สำหรับปืนสั้นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ 1,200 1,300
ถือว่าเยอะฮะครับ
ท่านเดี๋ยวเรามาสรุปกันข้างนอกเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ทุกคนขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ดูโรงงานของ Thai Arms นะครับที่ราชบุรีครบหมดแล้วนะครับ เยี่ยมมากประทับใจมากเลยนะ ส่วนตัวแล้วที่ผมเห็นที่ผมอึ้งคือ ผมพอรู้ขบวนการในการทำกระสุนมันเป็นยังไงบ้าง แต่ได้เห็นกับตาเองเลย แล้วที่สำคัญคือ QC แล้ว QC อีก QC แล้ว QC อีกโอ้โหผมว่าตรงนี้ละเอียดมาก ในความคิดของผมอ่ะผมนึกว่าที่ผลิตกระสุนมันจะต้องแบบใหญ่โตมโหฬารนะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างที่จะผมอยากใช้คำว่า efficient ใช้พื้นที่ให้เหมาะสมและผลิตกระสุนออกมาได้เยอะมากนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆ ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อนาคตเราอาจจะได้เจออะไรจาก Thai Arms อีกบ้าง
อนาคตการทำงานของเรานะครับก็คงจะวางในส่วนที่กำลังดิวอยู่นะครับในส่วนของกระสุนขนาด .22 นะครับ
อ่านะครับเพื่อนๆนั้นรู้ว่าหลายคนยิง.22เพราะว่ามันถูกและยิงง่ายนะครับ Thai Arms ก็จะทำ.22แล้วนะครับเยี่ยมเลย
ในส่วนของขนาด .22 แล้วก็ในส่วนของปืนอัดลม นะครับ
ปืนอัดลม
สองอย่างนี้เนี่ยเป็นกระสุนที่ใช้ในการแข่งขันกีฬา
อ่าฮะ
ทั้งกีฬาแห่งชาติ
พวกกีฬาแบบโอลิมปิกที่ใช้
ใช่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 
เขาเรียกว่า air pellet หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า ครับเพราะว่า มีการตอบรับจากในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับเยี่ยมเลย
นะครับซึ่งเราก็ดูอยากจะสนับสนุนอยากจะมีเพื่อไว้ใช้ให้นักกีฬาไว้ฝึกซ้อมมันจะได้มีจำนวนที่ได้มากกว่าแล้วราคาก็ไม่สูงมากครับผม
เยี่ยมครับ โอเคคุณจมรขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ผมประทับใจ ผมได้เห็นโรงงานแล้วได้เห็นความละเอียดที่ทำทุกอย่าง ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมกระสุนแต่ละอันถึงออกมาดีนะครับผมแค่แบบว่าหัวมิลเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่น่ามีปัญหานะครับผม แต่ก็คือไม่ใช้นะครับ เก็บทุกอย่าง packaging ดี มี serial code ทุกอย่างละเอียดมากเลยนะครับ ผมประทับใจมากขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ให้ผมมาที่นี่นะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ทุกคนครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับ สามารถไปดูผลิตภัณฑ์เราได้ที่เว็บไซต์เลย หรือว่าถ้าอยากเรียนกับผมนะครับโซเชียลมีเดียลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ คุณจมรขอบคุณอีกรอบนึงนะครับที่ให้ผมมาทัวร์
ครับผมครับ
Thai Arms นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ We are the sheepdog. Peace.